สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ วิธีการนะคะ เติมผงนะคะ แล้วก็เติมแก้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้กับคุณลูกค้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะเติมยังไง เพราะว่าตู้ตรงนี้นะคะ คนที่เป็นเจ้าของตู้นี้นะคะ มีหน้าที่อยู่แค่ห้าอย่างเองนะคะ คือข้อหนึ่งนะคะ เติมผง เติมแก้ว เติมน้ำ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เก็บเงินแค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือนะคะ บริษัทดูแลให้หมดเลยนะคะ ถ้าเครื่องเสียเครื่องมีปัญหาบริษัทเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ เราก็เปิดเข้าไป ตอนนี้นะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่ากรณีที่ไม่มีแก้วนะคะ เครื่องก็จะโชว์ไฟคำว่า no ครับนะคะ แบบนี้นะคะ ไฟแดงๆแบบนี้ก็คือเครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะคะ เราก็เปิดเข้ามาเลยนะคะ ในตัวเครื่องนะ เสร็จแล้วก็เราก็มาดูนะคะว่าตอนนี้แก้วไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเติมแก้วนะคะ เราแก้วตัวนี้นะคะ เอ่อเราจะใส่ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ใบเลยนะคะ เราจะมีแก้วสองรุ่นนะคะ รุ่นใหม่ใส่ได้ เจ็ดสิบ ใบ รุ่นถ้าเป็นรุ่นเดิม เอ่อที่บริษัทอยู่ก็จะได้ หกสิบ ใบนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราจะเติมยังไง เราก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะคะ ถอดเสร็จปุ๊บเพื่อที่ว่าเราจะได้เติมสะดวกสะดวกนะคะ แล้วเราก็เปิดออกมานะคะ แก้วนี้นะคะ เราจะต้องคลี่ก่อนทุกครั้งนะคะ คือเป็นการที่ป้องกันไม่ให้แก้วติดนะคะ เวลาเราเติมแล้วก็ออกมาแบบนี้หมดเลยก็ได้ ออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอามาทำแบบนี้นะคะ เอาใส่ไปทีละใบอย่างนี้นะคะ ใส่ไปทีละใบ เพราะว่าเป็นการคลี่แก้วก่อนไม่ให้แก้วที่ว่าเวลาที่เครื่องทำงานปุ๊บเนี่ยนะคะ แก้วจะได้ไม่ต้องติดนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปหนึ่งแถวของเรานี่นะคะ เราจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะคะ ต่อหนึ่งแถวนะคะ ที่ที่บริษัทให้มานะคะ เราก็คลี่ไปเลยนะคะ ทีละใบละใบแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ จนครบ อ่าแถวหนึ่งนี่เราก็จะต้องแบบว่าอาจจะได้เพิ่มอีกแถวหนึ่งก็คือ หกสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบ ใบนะคะ แต่รุ่นนี้ได้ หกสิบ ใบนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ เราใส่แก้วนะคะ ให้ปริมาณเท่านี้นะคะ ห้ามสูงกว่านี้ ใส่เท่านี้พอดี นี่คือการใส่แก้วนะคะ พอเราใส่แก้วปุ๊บนะคะ ไฟคำว่า no ครับเนี่ย ก็จะหายไป ก็คือหมายว่าเครื่องพร้อมใช้งานละนะคะ เสร็จทีนี้เราก็มาดูผงกาแฟนะคะ ผงกาแฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า มันจะเป็นช่องอยู่สามช่อง คือพูดง่ายว่าเราจะมี เอ่อ เอ่อ เครื่องเนี่ยเราใช้ เอ่อ เราใส่ช่องกาแฟได้แค่สามช่องนะคะ เราก็มาเปิดดู เวลาเราจะเอาช่องกาแฟเอาแล้วหมุนตัวนี้ขึ้นนะ หมุนขึ้นมาแบบนี้เพื่อป้องกันกาแฟที่ที่มันหกนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาปุ๊บ แล้วเราก็เปิด เปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะคะ เราจะต้องให้มันอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วผงกาแฟของเรานี่นะคะ ผงกาแฟของเราหนึ่งถุง เดี๋ยวนะคะ ถุงหนึ่งถุงของเรานี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือ กล่องนี้นะคะ กล่องใส่ผงเนี่ยจะใส่ผงกาแฟได้ทั้งหมดกล่องละสองถุงนะคะ ถุงหนึ่งของเราอันนี้ก็คือห้าร้อยกรัมก็เท่าหนึ่งกิโลนะคะ เราใส่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอาเวลาเราปิดนะคะ เราเอาฝาตรงนี้นะคะ ที่มีมือจับอย่างเงี้ยอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะบีบเข้าไปให้มันแน่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ เวลาใส่นะคะ เราจะตรงนี้นะคะ มันจะเข้าไปกับเอ่อรูช่องที่ตัวปั่นผงนะคะ มอเตอร์ปั่นผงสีดำๆนี้นะคะ เราต้องให้เอ่อรูช่องนี้เข้าตรงกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็อ่าเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วมันจะมีล็อกนะคะ ให้มันเข้าล็อกสองอันนี้นะคะ พอมันเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อย่าลืมนะคะ ที่สำคัญคืออย่าลืมหมุนตัวนี้ลงมานะคะ ถ้าเราลืมหมุนนี่นะคะ คนลูกค้ามากดเนี่ยนะคะ กาแฟก็ไม่ลงมานะคะ ได้แต่น้ำอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการใส่ผงนะคะ แล้วก็ในตู้ของเรานี้นะคะ เราก็จะมีตัวกล่องนี้นะคะ กล่องนี้นะคะเป็นกล่องที่เขาเรียกว่าตัวเอ่อเขาเรียกว่า safety นะคะ คืออ่ามันเงินนะคะจะอยู่ในในในกล่องนี้นะคะ เงินจะอยู่ในกล่องนี้ ตัวนี้เราก็สามารถล็อกเก็บไว้เลย กุญแจเราที่เป็นเจ้าของตู้เราก็เก็บไว้เลยก็ได้นะคะอ่าถ้าเราให้คนดูแลตู้ให้เรานะคะ เติมผงเติมน้ำให้เรา แล้วทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเวลาเราเติมเสร็จสับปุ๊บนะคะ เราก็ไปเติมน้ำนะคะ เราเรามาน้ำนี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญมาด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังตอนนี้นะคะตู้ของเราเติมน้ำเนี่ยนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ เราจะมีแบบว่าเทข้างบนนี้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นถังประมาณหกจุดเจ็ดลิตรนะคะ ถังของเรานะคะ ก็คือเทตรงนี้ แต่ตอนนี้นะคะ รุ่นใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นการที่ว่าใช้ปั๊มนะคะ ดูดขึ้นมา โดยการที่ว่าเราจะมีถังน้ำนี่นะคะขนาด ยี่สิบ ลิตรนะคะ ตั้งให้ลูกค้านะคะ แล้วเราก็ เอาปั๊มนี่นะคะ หมุนตรงนี้นะคะ ใส่ปั๊มตรงนี้แล้วก็สอดเข้าไปข้างในนะคะ เครื่องก็จะดูดดูดขึ้นมาเองเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการที่แบบว่าสะดวกสบายในการเติมน้ำนะคะ ก็คือมีสองแบบจะเทก็ได้หรือว่าจะดูด ถ้าอย่างนี้ก็ได้ประมาณร้อยกว่าแก้วเลยนะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือขั้นตอนแรกสุดนะคะ เราก็เติมผงเติมน้ำเติมแก้ว เสร็จแล้วเรามาดูนะคะ ว่าตู้การทำงานของตู้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าทีนี้เราเติมเสร็จสับปุ๊บใช่ไหมคะ อ่าเราก็มาดูตรงนี้นะคะ อ่าพอเราเติมเสร็จสับปุ๊บเราก็มาดูว่าตอนนี้นะคะเราจะเอ่อเราจะเทสนะคะว่าเอ่อตอนนี้นะคะเราจะล้างท่อก่อนนะคะ เราก็กดปุ่มสีเขียวนี้นะคะ กดปุ่มสีเขียวนี้กดไปติ๊ดหนึ่งนะคะ ติ๊ดหนึ่งนะคะค้างไว้เนี่ย มันจะล้างสองท่อเอ่อมันจะล้างทั้งหมดสามท่อ แต่ถ้าเรากดไปติ๊ดเดียวนะคะ มันก็จะล้างแค่ท่อเดียวตะกี้แอร์กดไปแค่ทิดเดียวคิดเดียวมันก็จะล้างแค่ท่อเดียว แต่ถ้าแอร์อยากจะล้างท่อที่สองนะคะแอร์ก็กดตึ๊ดตึ๊ดก็ล้างแต่ท่อที่สองแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำแต่ว่าทางที่ดีนะคะ คุณลูกค้าต้องหาแก้ว แก้วที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มาลองก็จะดีกว่านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถาดตัวนี้เสื่อมไวนะคะ อันนี้คือการทำงาน แล้วก็ปุ่มสีแดงนะคะ ปุ่มสีแดงนี้นะคะเป็นปุ่ม test แก้วเรากดไปจึ๊ดหนึ่งนะคะ แก้วก็จะตกลงมาแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะรู้ว่าอ่าแก้วตกละ นี่คือการ test แก้วก่อนนะคะ เวลาที่เราเติมแก้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ test แก้วก่อน เราก็ test สักสองครั้งสามครั้งก็ได้นะคะ กดกดสีแดงปุ๊บนะคะ อ่า แล้วแก้วก็จะตกลงมา อันนี้ก็คือการ test แก้วก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ แล้วก็มีการล้าง cleaning ก็คือตัวสีสีเขียวนะคะ test แก้วคือตัวสีแดงนะคะ แล้วก็ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ เป็นสวิตช์นี้นะคะ เป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิในเครื่องนะคะ ไม่ได้เป็นปุ่มที่ว่าปิดเปิดเครื่องนะคะ ปุ่มปิดเปิดเครื่องนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิเครื่อง ถ้าเราดูแล้วว่าปุ่มปุ่มนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันร้อนเกินไปนะคะ เราปิด off ไว้เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ แล้วก็ปิด off ไว้ก่อน แต่ถ้าหน้าหนาวเราก็สามารถที่จะ on ได้นะคะ อันนี้คือการใช้งานของเครื่อง แล้วส่วนตรงนี้นะคะ เอ่อตัวนี้นะคะ อย่างกรณีถ้าสมมติว่ามันสกปรกนะคะ เราสามารถถอดล้างได้ เราแค่หมุนตรงนี้ขึ้นปุ๊บ เราดันตรงนี้ขึ้นนะคะ ยกตัวนี้ขึ้นมา เราจะยกขึ้นมาอ่าหนึ่งชิ้นนะคะ อุ้ยหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นชิ้นที่สองนะคะ เรายกขึ้นมาแล้วเราก็ไปล้างได้นะ อย่างเงี้ยสกปรกอะไรเงี้ย เราก็สามารถไปล้างได้เลยนะคะ ส่วนตัวตัวนี้นะคะ เราหมุนมาทางซ้ายปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้ก็สามารถไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ อย่างสมมติว่าสักประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าสองสามอาทิตย์ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ถอดล้างได้นะคะ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดตรงใบพัดตรงนี้นะคะ บางที จะมีเหมือนพวกเอ่อผงกาแฟเหนียวๆติดตรงนี้นะคะ มันก็จะมีผลนะคะทำให้เอ่อกาเอ่อกาแฟไม่ลงมานะคะ จะติดแล้วก็บางทีน้ำอะไรนะคะก็จะติดขัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างเวลาใส่นะคะ เราใส่ข้างล่างก่อน แล้วก็หมุนมาทางซ้ายแบบนี้ เราเราก็ปิดมาอย่างนี้นะคะทางขวาหมุนเอ่อเอียงมาเสร็จปุ๊บก็หมุนมาทางขวา แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีมีล็อกของเขานะคะ เราก็ใส่ให้ตรงล็อก เราก็กดให้ดังแป๊กแบบนี้นะคะ นะคะ มันจะใส่ยากนิดนึงอ่าเข้าแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาตรงนี้นะคะ เข้าไปในรูนี้นะคะ ช่องนี้ แล้วเราก็ดันเข้าไปนะคะดันเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็อันนี้เข้าไป แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือใช้ได้ละ ตรงนี้นะคะ เราใส่ให้ตรงดังแก๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนตัวนี้ลงมานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในการที่เราจะดูแลเครื่องของเรานะคะ แล้วเราที่เหลือนะคะ เราก็ดูแลทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ถ้ากรณีเอ่อเหมือนว่ามีมีมีมดนะคะ เราก็สามารถใช้ชอล์กนะคะ ขีดรอบๆนี้ได้นะคะ แล้วก็ขีดรอบเครื่องด้วยนะคะ ป้องกันมดเข้าได้นะคะ และที่สำคัญถ้าถ้าเราเปิดสวิตช์ on สีแดงตัวนี้นะคะควบคุมอุณหภูมิในเครื่องนะคะ เราก็สามารถป้องกันมดได้นะคะ ซึ่งตู้นี้นะคะ ถ้าคนที่เป็นเจ้าของตู้เนี่ยเราสามารถได้กำไรครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครสนใจ คือพูดง่ายว่า ธุรกิจของเรานี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากการขายต่อแก้วเลยนะคะ ถ้าขายแก้วละ ยี่สิบ ก็ได้ สิบ บาท ขายแก้วละ สิบ บาทก็ได้ ห้า บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ตอบตอบโจทย์จริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทำกันง่ายๆได้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ